Usher ก็เป็นเด็กที่เขาเรียนภาพยนตร์มาอยู่แล้ว แล้วเขาก็ ฝึกการทำงานที่เป็นระบบ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็จะค่อนข้างง่าย หมายถึงว่า ไม่ต้องอธิบายเยอะ ก็จะไปเน้นเรื่องของบทมากกว่า การต่อยอดสิ่งที่เขาคิดมาเนี่ย เราช่วยอะไรเขาได้บ้าง เราแค่ไปเสริม เขาก็ เปิดรับทุกทาง แล้วเขาก็จะกลับไปคุยกันในกลุ่ม แล้วก็ค่อยมาเสนอผม สุดท้ายมันก็ ตบตีกันจนวันถ่ายเพิ่งจะแบบว่าลงตัว เพราะว่ามันต้องไปดู location แต่สรุปก็คือเขาก็ รับฟังดีครับ แล้วก็ น่ารักบรรยากาศมันก็เลย สวยงามครับ เรื่องจากไปไม่จากลาเนี่ยคือผมบอกเขาตั้งแต่ต้นแล้วว่าพอเขาไอเดียเนี้ยมา ด้วยประสบการณ์เนาะผมบอกเขาเลยว่าหนังแบบนี้มันมี2อย่างคือคนชอบก็ชอบไปเลย กับคนที่ไม่รู้สึก คนดูจะแบ่งเป็น2กลุ่ม ก็อยู่ที่คนดู ก็เตือนเขาแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เขาอยากเล่า ก็ไม่ปิดกั้นพอเริ่มต้นทำงานเนี่ยเขาก็จะนึกถึงเพื่อนที่จะมาช่วย ผมก็จะย้ำเลยว่าเรามีเงินก้อนหนึ่ง ต้องจ่ายเพื่อนนะไอ้แบบตบไหล่ขอบคุณไม่เอาแล้วนะ เราต้องฝึกเป็นมืออาชีพ เมื่อมันมีทุน เราก็ต้องบริหาร เงินทุนตรงนี้ให้ได้ อะไรที่มันไม่ได้ ก็ต้องทำใจว่ามันไม่ได้นะก็พอน้องเขาตัดก็จะส่งมาก็ได้ดูหลายรอบก็เสริมไปหลายจุดแต่ว่าที่น่าชื่นชมเลยคือน้องเขาแต่งเพลงคือให้เพื่อนแต่งเองเพราะว่าเหมือนเขาถูกฝึกมาว่า เพลงใน library บางทีมันไม่ตรงกับสิ่งที่เขาอยากได้เขา ก็ลงทุนจ้างเพื่อนแต่งอะไรเงี้ยคือส่วนตัวก็ชอบอยู่แล้วหมายถึงว่าหนังแนวนี้เป็น ความนิ่งแบบที่ตัวเอง สนใจอยู่แล้วก็ค่อนข้างสื่อสาร กับตัว mentor ได้อยู่ ส่วนกับเรื่องนี้ก็ อยากให้เขาเรียนรู้ว่าสิ่งที่เขาคิด มันจะเกิดผลอะไรอยากให้เขาเอาผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยกลับไปคิดว่า เพราะอะไรถ้ามันได้รางวัลมันได้เพราะอะไรถ้าไม่ได้รางวัลมันไม่ได้เพราะอะไร อะไรเงี้ยมากกว่าครับ ถ้าจบงานนี้เนาะแล้วน้องเขาอยากไปเข้าวงการเต็มตัวในฐานะไม่ว่าผู้กำกับหรือว่า DP หรือว่า ตัดต่อหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คิดว่าเขามีศักยภาพเพียงแต่ว่าอาจจะต้องไปเติมพวกวัตถุดิบในด้านอื่นที่มันจะช่วยทำให้ ไอเดียหรือว่า สตอรี่ของเขาแข็งแรงขึ้น